สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ อย่างแรกนะคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าบุคคลสำคัญนะคะหมายถึง บุคคลที่ทำหน้าที่คุณงามความดีให้แก่ประเทศชาตินะคะ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยได้แก่ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องพระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ พระองค์เนี่ยทรงร่วมกับพระสหายชื่อว่าพ่อขุนผาเมือง ต่อสู้ขับไล่พวกขอมที่จะมายึดเมืองสุโขทัยเป็นผลสำเร็จนะคะ และตั้งเมืองสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกังหาวนะคะ ทรงได้รับการสถาปนาจากพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะ ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ และมีพระมเหสีนะคะ กับพระราชโอรส พระมเหสีมีพระนามว่านางเสือง ส่วนพระราชโอรสนะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับต่อมาคือพ่อขุนบานเมืองและพ่อขุนรามคำแหงค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ หรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ก็คือ1นะคะ การก่อตั้งสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกลางหาว ทรงรวบรวมผู้คนนะคะ ยึดอำนาจจากขอมได้เป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ทรงสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีทำให้คนไทยนะคะ ในสมัยนั้นมีอิสรภาพและไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอมค่ะ ต่อมานะคะ พอยึดอำนาจจากขอมมานะคะ ก็มีการสถาปนาขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ แล้วก็มีพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือการรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นนะคะ ในระยะเริ่มแรกของการก่อตั้งสุโขทัยนะคะ คืออาณาเขตสมัยนั้นนะคะ ยังไม่กว้างขวางมากนักนะคะ มีบรรดาหัวเมืองต่างๆ คือตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อกันนะคะ พระองค์เนี่ยจึงปราบปรามรวบรวมเมืองต่างๆนะคะ ทั้งไกลและใกล้นะคะ เป็นมารวมเป็นแผ่นดินเดียวกันนะคะ ศึกสงครามในสมัยนั้นนะคะที่จะเห็นได้ชัดใน ยุคสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะก็คือการทำสงครามกับพ่อขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดนะคะเจ้าเมืองฉอดเนี่ยคือยกทัพมาตี เมืองที่ตากนะคะซึ่งเป็นเมืองในอำนาจของสุโขทัยในสมัยนั้นนะคะพระองค์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยนะคะก็ ยกทัพขึ้นไปตีค่ะ กับพระราชโอรสนะคะ ไปด้วยกันกับพระราชโอรสนะคะยกทัพขึ้นไปปราบปรามจนได้ชัยชนะ ค่ะแล้วนี่ก็คือประวัติ โดยย่อของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะส่วนสไลด์นี้นะคะเป็นแบบฝึกหัด นะคะมีด้วยกัน3ข้อนะคะวันนี้ให้นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดทั้ง3ข้อนะคะข้อ1นะคะปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย ทรงมีพระนามใหม่และพระนามเดิมว่าอะไรนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะช่วย ลอกโจทย์และตอบคำถามมานะคะจะลงใส่กระดาษเทสหรือว่าใส่สมุดก็ได้นะคะตามที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ ข้อ2นะคะก็คือคำถามพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะมีพระราชโอรสกี่พระองค์นะคะแล้วก็มีพระนามว่าอะไรนะคะให้นักเรียนนะคะใส่มาเป็นข้อๆเลยนะคะ ข้อ3ค่ะผลงานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะที่สำคัญมีอะไรมาบ้างนะคะตอบอย่างน้อยมา2ข้อนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นลิงก์วิดีโอนะคะเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะนักเรียนก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะมีแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียน